ดูครับ ดูใน เสียน้อยอัดฉีดแดงมาแล้วครับ1,000จะเป็นยาฉีดหรือยาชาเดี๋ยวรู้ครับตะวันชัยสุข นี่ครับ ยิงหมัดขวามาครับธนูพิษเลื่อยแล้วครับตีซ้ายไปครับ เพชรบ้านใหม่ ศอกซ้ายมาครับเพชรบ้านใหม่ ศอกซ้ายมาหมัดศอกขวามาครับเพชรบ้านใหม่ แม่นี่ครับ ตีซ้ายไป ธนูพิษ ขยับขยับขอบคุณพยานหนอนแล้วก็ก๋วยบางคอนแหลมครับ เชื่อเหลือเกินว่าก๋วยบางคอนแหลมดูอยู่หน้าจอครับเอาดู ซ้ายมา ตีขวาคืนเหมือนกันครับเพชรบ้านใหม่ ตีขวาไปครับธนูพิษ ศอกซ้ายมาครับเพชรบ้านใหม่ ศอกขวามาที่หนึ่งเอา ตีซ้ายคืนธนูพิษ ตีซ้ายมาคืนเพชรบ้านใหม่ธนูพิษตีขวา เพชรบ้านใหม่เสียบซ้าย ขวามาครับธนูพิษเอาตีแล้วครับ นี่ครับ ขยับขยับศอกซ้ายมาหมัดขวาไปเพชรบ้านใหม่ หมัดขวาคืนธนูพิษ ซ้ายมาเพชรบ้านใหม่ ศอกมาเพชรบ้านใหม่ครับ ตีซ้ายคืนธนูพิษซ้ายมาเพชรบ้านใหม่ เอาแล้วครับอย่างนี้ครับ นี่ครับเดินแล้วครับ หมัดขวามาเสียบซ้ายธนูพิษ ตีขวามาธนูพิษ เสียบซ้ายมาธนูพิษตีขวามา ระวีครับ ขึ้นมาดิเร็วดิ แดงครับธนูพิษ คุณหมอครับ